ดึงญี่ปุ่นครับ อุ้ยพี่น้องนี่ครับ เห็นโตปลาเลยครับนี่ นี่เห็นไหมครับ หลังนี่พี่น้องเบิ้ง พันปลาเขาหมุนอุ้ยปุยเลย โอ้ ปลายังครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผมมาอยู่กับผมช่องบาวฟี่สไตล์เก่าครับพี่น้องหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ บรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจปานใดพี่น้อง ฝนยังลิ่นๆเลยครับ แต่ว่าก็สิออกมาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ บรรยากาศครึมๆฝนก็ลิ่นๆอยู่พี่น้องตกแต่เช้าแล้วครับบ่ทันได้เช้าเลยฝน กะ ไม้ใส่เบ็ดพี่น้องนี่ครับ หน้าฝั่งนี้ เป็นหน้า น้ำหน่อยพี่น้อง ทั้งโคกเพราะว่าปลามันสิหากินแถวนี้พี่น้อง กะไม้คืนนั่นครับคืนที่ว่าได้ปลาตัวใหญ่พี่น้องก็จะเป็นไม้หน้านี่แหละครับผมนี่ หน้านี่ เอาอย่างไรก็ได้ออกมาแล้วพี่น้องไป ลุ้นไปชมน้ำกันครับผมตอนนี้ก็ ประมาณ5 โมงแล้วพี่น้อง5 โมงแลงครับผม เอาหาอยู่หากินกันไปนะพี่น้องหมานไผหมานมั่นครับ อย่างไรก็ รับชมคลิปเสร็จแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งให้กำลังใจช่องบาฟี่ตายได้ครับผม อย่างไรก็ไปลุ้นไปชมน้ำกันครับว่าสิได้ปลาบ่ ฝนแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ครับ ไปครับผม เอาครับพี่น้องผมเดี๋ยวขออนุญาตใส่คือเก่านะครับพี่น้อง เบ็ดเหลือหลายขั้นครับเดี๋ยวมันสิค่ำก่อนบรรยากาศก็ครึมๆแล้วครับผม เดี๋ยวจังมาลุ้นมายามน้ำกันว่าสิมานซ้ำใดครับผม ไป สวัสดียามค่ำคืนครับผมพี่น้อง พามายามเบ็ดครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เบิ่งเวลาพี่น้อง 1 ทุ่ม 15 นาทีครับผม เบ็ดก็ใส่บ่เบิดพี่น้องนี่ เหลืออยู่ 10 หลังครับ ใส่ได้แค่ 40 หลังเองครับผม ไปลุ้นนำกันพี่น้อง เหยื่อก็พร้อมนะครับ เหยื่อไส้เดือน ไปลุ้นกันครับผมพี่น้อง ฝนก็ยังลงเม็ดอยู่ลิ่นๆนี่ครับ จักสิกินหรือบ่กินก็บ่รู้ครับผม ลุ้นไปนำกันครับผมคืนนี้ ไป มาเบิ่งหลังแรกกันเลยพี่น้องเอ้ย เหยื่อยังอยู่ครับ ลุ้นหลังต่อไปครับผม หลังนี้มีติงพี่น้อง มีติง มีดึงครับผม มีโตครับผมพี่น้อง งับ อุ้ย ปลากดครับผมพี่น้อง ปลากด ปลากด นี่ครับผม ปลากดแต้มแรกครับผม ตัวสวยพี่น้อง มาแล้วหนึ่งแต้มพี่น้องเอ้ย มันคือปลากด นึกว่าปลาดุก นี่ครับผม แต้มแรกของค่ำคืนนี้ ไปลุ้นต่อครับผม หลังนี้ครับผมพี่น้อง ใส่กลางน้ำเลย นี่คันเบ็ด พุ่นพี่น้อง ดึงไปพุ่นครับ โอ้ มีโตครับผม อู้ หลุดซ้ำ ปลาค่อน้อยพี่น้อง โอ้ เอา บ่เป็นหยังครับผม บ่ถึงคาดมันกะหลุดไป บ่เป็นหยัง ตัวบ่ค่อยใหญ่พี่น้อง หลังนี้ครับผมพี่น้อง มีดิ้นครับ หลังนี้ โอ้ ปลาค่อน้อยครับผม โอ้ พี่น้องได้ยินเสียงดิ้นทางพุ่น นั่นครับ เสียงดิ้นทางนั้น เอา เดี๋ยวตัวนี้ครับพี่น้อง ขอปลดก่อนนะครับนี่ ฝนก็รินมาอีก นี่ครับผม ไป เดี๋ยวไปลุ้นหลังนั่นพี่น้อง ที่ว่าได้ยินเสียงดิ้นครับ อุ้ยพี่น้องนี่ครับ เห็นตัวปลาเลยครับนี่ นี่เห็นไหมครับ เห็นตัวปลาแล้ว อึ๊บ โอ้ ฝนกระตก นี่ครับผม ตัวสวยพี่น้องตัวนี้ ว่าแล้วต้องมีตัว นี่ครับเดี๋ยวเอามาปลดน้ำกันเลยพี่น้องทางนี้ ตัวนี้ ใส่สวยอยู่ครับ นี่ครับผมพี่น้อง ใส่สวยครับตัวนี้ เบิ่งแต่ว่าตัวนี้ ใส่หน่อยเอ้า ใส่หน่อยก็ เอากันพี่น้องติดแล้ว ใส่หน่อยแต้มสอง หาอยู่หากินกันไปเนาะพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินครับ กินเลิกอีก ต้องปลดทั้งเหงือกมันพี่น้อง ปลดทั้งเหงือกมันบ่ค่อยตายครับ ปลาบ่ตายเลี้ยงไว้กินโดนๆพี่น้อง 2-3 มื้อ นี่ครับผม ตัวสวยพี่น้องตัวนี้ มา3แต้มครับผมไป ลุยต่อครับ ครับผมพี่น้องหลังสุดท้ายแล้วครับ มื้อนี้ฝนตกบ่ค่อยกินปานใดพี่น้อง มีแต่เหยื่อเบิดกับเหยื่อเหลือเอ้า ได้3ตัวพี่น้องเอ้ย รอบแรก เดี๋ยวจังรุ่นนี้จักรอบนึงเนาะพี่น้อง บ่คือจังไหนก็เมื่อพี่น้อง มาครับผมมาลุ้นเบ็ดอีกจักรอบครับผม ว่าสิพ่อได้ปน พ่อได้อยู่บ่กินมาน้อง ผมพี่น้องผมไปลุ้นเบ็ดรอบ นี่กันครับ มาหลังนี่พี่น้องผมลุ้นมา หาหกหลังแล้วครับเงียบกิ๊บ โอ้โหพี่น้องเอ้ยเบิ่งปลา ปลาเค็งหน่อยอุ้ยหลุดแล้ว นี่ครับผม เอา นี่ครับ ไป ลุ้นต่อครับผม เบื้องหลังนี่พี่น้องมีดึงครับ ขั้นนี้มีดึง จะมีตัวหรือเปล่าครับ โอ้โห บ่มีครับพี่น้องเอ้ย ติดแต่หญ้า ไปหลังต่อไปเลยครับ ครับผมพี่น้อง รอบนี้บ่หมานเลยครับผม เอาจังไดก็ รอลุ้นกันอีกเทื่อนึงตอนเช้านะครับพี่น้อง ลุ้นกันตอนเช้าอีกเทื่อนึงครับ ว่าสิได้ป่น สิได้อยู่ได้กินบ่ครับ เอาจังไดคืนนี้ก็ขอ ลา ท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับ ฝนก็ตกพี่น้องตกตลอดเลยครับ สงสัยฝนมันตกปลามันเลยบ่ค่อยออกหากินพี่น้อง เอาจังไดก็ลุ้นกันอีกเทื่อนึงตอนเช้าครับผม ว่าจะได้ป่นบ่ครับ คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมทุกคนหลับฝันดีครับผม เจอกันตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้อง พามายามเบ็ดครับ บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมพี่น้องเบิ่ง ฝนสิลงมาอีกแล้วครับ ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงไอ้ ปลายฝนต้นหนาวนะพี่น้อง เบิ่งฟ้าครึ้มตลอดเลยครับ เมื่อคืนก็บ่ค่อยหมานปานใดพี่น้อง ได้สองสามโตพอได้ป่นครับ เอาเช้านี้ สิมีโตให้ได้ป่นอีกบ่ครับ ไป เดี๋ยวพาลุ้นเลยพี่น้อง ทำเวลานะครับ ฝนสิลงมาอีกแล้วครับผม ไป ยามเบ็ดนำกันครับผม มาลุ้นหลังแรกครับผม เป็นจังได โอ้โห เหยื่อเบิดเฉยๆครับผม ไป หลังต่อไปครับผม หลังนี้ก็มีดึงคือกันครับผม ก็เหยื่อหมด ไปหลังต่อไปครับผม ทำเวลาครับผม สิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ครึมๆนะครับทางพุ้น หลังนี้ครับ มีดึงครับ โอ้โห เหยื่อยังอยู่คือเก่าพี่น้อง ปลามาตอดเมื่อกี้ ไปครับ เอ้า ผมก็สิถ่ายแหน่ บ่ถ่ายแหน่แล้วครับ คันใดมันดึง มันลุ้นก็สิถ่ายครับ คันใดอะอยู่ซื่อๆก็บ่ได้ถ่ายนะครับผมพี่น้อง ทำเวลาครับนี่ ฝนสิมาอีกแล้วครับผม หลังนี้พี่น้องเบิ่ง พันปลาเขาหมุนอุ้ยปุ้ยเลย โอ้ ติดอยู่พี่น้อง แต่ว่าโตยังมากินมัน นี่ครับ ติดปลาค่อน้อย แล้วก็มีโตมากิน อ๋อ เช้านี้คือบ่เนาะ หลังนี้ก็มีดึงครับ โอ้ ปลาหยังครับผมพี่น้อง ปลาขาว ปลาขาว ปลาขาวครับผมพี่น้อง เอา มาแล้วหนึ่งแต้มครับผม นี่ครับ โอเคพี่น้อง ยังพอได้ป่นครับผม ไป ลุ้นต่อครับผม ทำเวลาครับผมพี่น้อง เดี๋ยวขอปลดก่อนพี่น้องนี่ครับ ปลาขาว เอา ยังพอได้ป่นอยู่พี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็ถืกครับผมพี่น้อง ปลาหยังเอ่ย โอ้ ปลาค่อน้อยครับ นี่ครับผม ปลาค่อน้อย เอ้า ปลดก่อนครับผม นี่ครับ ปลาค่อน้อยก็เอาพี่น้อง มันติดแล้ว เอา รวมๆกันก็ได้ป่นอยู่ครับ แล้วเช้าแล้วแลงอยู่ครับ ไป หลังสุดท้ายแล้วครับผม เงียบ มื้อนี้บ่ค่อยหมานนะครับพี่น้อง บรรยากาศก็บ่เป็นใจปานใดครับผม เอ้า พอได้อยู่ได้กินกันไปนะครับ ครับผมพี่น้อง ก็ยามเบิดแล้วครับ ก็ได้ปลา <coughs> ค่อน้อยกับปลาขาวสองตัวครับ เมื่อคืนก็ได้สามตัว พอได้อยู่ได้กินกันไปเนาะพี่น้องเอ้ย หมานแน่บ่หมานแน่ครับ ก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามารับชมและเข้ามากดติดตามช่องบ่าวฟรีสไตล์ครับ สำหรับเช้าๆนี้ก็พอได้แล้วเช้าแล้วแลงเนาะครับ เอา สุดท้ายก็ขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับพี่น้อง ก็มีหมานแน่บ่หมานแน่แหละครับ พุ้น พระเจ้าเราก็ใส่ทั้งพุ้น ฝนตกแล้วพี่น้องก็ฟ้าครึ้มๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ปลาเลยบ่ค่อยกินครับผม เอ้า จั่งใดก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ